สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้ทิดคองเลิกงานแล้วครับพี่น้อง ว่าสิพาท่านผู้ชมไปใส่เบ็ดครับ นี่เบ็ดพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ ไม่รู้ว่าสิมีปลาบ่ น้ำใหม่ครับ อาทิตย์ก่อนฝนตก 3 มื้อพี่น้อง โอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มนาเลย คิดว่าปลามันต้องมีนะครับ เดี๋ยวจะไปขุดขี้กระเดียนพี่น้องบัดนี้ ขุดขี้กระเดียนก่อน ขุดขี้กระเดียนหลังบ้านครับ มีบ่เนาะ เนาะ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ มีแต่แท้ โอ้ หลาย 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 สามสี่ตัวพี่น้อง ไปพี่น้อง หาใส่เบ็ดนำกันบัดนี้ ว่างานขุดขี้กระเดียนได้หลายเติบอยู่ครับ ไปพูดนะ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ขี้กระเดียนก็ได้มาแล้วเนี่ย มีทั้งเบ็ดไทยเบ็ดฝรั่งนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ฟังนี่ก็หน้าทิดคองนี่ ตรงนี้ทิดคองดำก้อนหน้านั่นครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว เก่าเขียวแล้วพี่น้อง น้ำก็มีครับนี่ เนี่ยสิลองใส่เบ็ดเบิ่งมื้อนี้สิได้บ่ บรรยากาศตอนค่ำๆครับ ยามมื้อแลง 5 โมงครับนี่ ครับพี่น้องมาฮอดแล้วหม่องนี้แหละ หม่องที่ใส่ครับ สองไฮ่นี่แหละครับ สองไฮ่นี่แหละครับนี่ เพราะว่าตรงนู้นเป็นสางใหญ่ครับ หม่องนี้แหละทิดคองมาดำมื้อนั้นครับ คิดว่าปลามันต้องออกมา ฝนน้ำใหม่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง สิได้บ่ นี่ฝั่งนี้ก็สางครับนี่ อันนี้สางน้องซ้ายครับนี่ น้ำก็บ่ทันได้เต็มครับ ฝนตกมาบ่หนักปานใด อาทิตย์ว่างหันตกอยู่ 3 มื้อครับ 3 คืนครับ แต่บ่แรงครับ ฮะลองเมืองวันพี่น้อง ใส่เบ็ดมันจัก20หลัง ซื้อมาใหม่ๆครับนี่ นี่ครับเบ็ดอะ ซื้อมาใหม่ๆเลย ลองเบิ่งว่าสิได้บ่ ใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง ลองเบิ่งสิได้หรือบ่ได้ครับ เดี๋ยวคอยรอลุ้นกันบัดนี้ ขึ้นอยู่ ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วประมาณ10กว่าหลัง โอ้ยของอีหยังอีกเนาะบัดนี้ ใส่ตะกร้อครับ ลอง
นะบอกให้มันตัด
ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วประมาณ20หลังนี่นะครับ พุ่นละรอเบิง เดี๋ยวจะไปยาม <coughs> ลุ้นนำกันพี่น้องสิได้บ่ พุ่นน่ะ แต่ว่าบ่กินเบ็ดว่ะ ใส่เบ็ดแล้วก็ มาลุ้น เบ็ดฝรั่งพี่น้อง อันนี้มันตกอยู่ส่างครับนี่ ปลาก็มีหลายอยู่ดอกพี่น้องทางโน้นเพิ่นก็เลี้ยงหอยครับเลี้ยงหอยเชอรี่ เพิ่นครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ฝั่งนี้ก็เป็นกบนี่ ตรงนี้ก็มีแต่ปลาครับนี่ ตอนนี้ใส่อยู่ รอลุ้นสิดึงบ่ นอนเปถ่าพี่น้อง เหมาะคักครับนี่ มีเปนอนพร้อมครับพี่น้องนอนเปตกปลา โอ้ สบายครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัด เย็นสบายครับพี่น้องยามบ่าย บรรยากาศยามแลง นอนรุ่นพี่น้องนอนรุ่น เดี๋ยวจังน้อยก็ไปยามเบ็ด ได้ไปอยู่ให้นาน ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ได้ ทิดของสีวานแหนี่ครับเพราะสิได้กินแรงบ่ เดี๋ยวปลาขาวหน่อยไปลาบพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันได้อพี่น้องเด้อ ตึกเป็นบ่น้อแหนี่เนาะ โดนแล้วบ่ได้ตึกแห เอาละมาลุ้นนำกันนะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินแรงนี่นะสิได้บ่ โอ้ คือบ่พี่น้องคือบ่ ถ้าห่างแหคือบ่ โอ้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  บ้านแหแตกบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้เบ็ดมันซ่า บ้านเอาเลย เอา โอ้ย เอาละบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> แตกดีขนาดนะ <laughs> มาบัดนี้ มาดูน้ำกันบัดนี้ ลองกดปิดเราเปิดไมค์ได้ลอง
โอ้ไผ่บุ่มเลยวะ
ปิดแล้วลองเลย
เดี๋ยวพ่อ เพิ่มเด้อ
ติดไหมพี่น้องติดไหมนี่ไผ่บุยเลยอ่ะ ถอดเลยถอดเลยถอดจริงเลย ที่ไหนจะจับแล้วลูกเห็นวะเห็นปูวะ
เห็น เห็น <laughs> นี่บูเขากำลัง
ไงเลยวะ โอ้ยออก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 
ปลาจี งุ้มมาเลยจีนั่น
ปลาพ่อจมน้ำเฮ้ยเราเห็นทางขี่จักรยานมา
บ้านแหงไหนแตกยิ้มชนกล้องนี่ล่ะเด้อ
โค้ชเราเลย ยี่
มุดแล้วมุดแล้ว
เฮ้ย พ่อมุดได้ พ่อมุดได้พ่อมุดได้พ่อมุดไปใส่แล้ววะ
แหติดไหมพี่น้องแหติดไหม
เอาคือบ่ดึงเบิ้ง
พ่อเห็นปากกาลังวะ
แหติดไหม
น่ะคือบ่ดึงเบิ้ง
เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องว่าเขาขอเบิ่งกล้องแน่
แต่ว่า กูใหม่อีหยังมาใส่บ่
เดี๋ยวจะไปซูนนะลูกเดี๋ยวมันกล้องที่ตกน้ำ
ขอเบิ่งกล้องซื่อๆถ้ากล้องตกน้ำนี่พังเลยเด้ปวดเหี่ยวกินเหี่ยวเลยนะ
เออ
เห็นปะ
ปวด
เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ควันไม่บักยังไงไหม
ฮะ
บัดร้องวานนะบ่ติด <laughs> หวานเนี่ย ไผบักไงล่ะเบิ่มที่เทือน หน้ากันหน้ากับว่าซื้อพุ่นดึงถึกเอาไผบ้านไปหันอีก โอ้ย
ไป
ปูของ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ได้ตำกระโดดลงน้ำตูมเลยปูของ
ไปอีกแล้ว
ปูของในโทรศัพท์ปูของมีกดมีหมดกล่องมาเจนปิดบอโทรศัพท์ในปูของอ่ะ
เฮ้ จับกล้องนะ
ฮะ
จับกล้องนะ
เดี๋ยว
ใส่นะใส่สายอ่ะ โตบางไงเลยบ่อ่ะ
กดปิดแล้วเปิดไมค์ด้วย
เฮ้ยนี่ไงค่ะค่ะกำลัง
เบิ่งมันตำเบิ่งมันจะตำของปูของลูก
เขา มันดูดกัน นี่โตแบบนี้
ตำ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 
อุ้ย
ตำตำเร็วเร็วเร็วตำตำ
ได้ปลา ปลาทอง ได้ปลาทองด้วย
ได้เป็นนิดอยู่จ้ะนั่น
ได้อยู่
โอ้ได้ปลาโอ้ได้ปลาขาวสองตัวอยู่
ได้ปลาขาวอยู่
เฮ้ยได้ปลา ได้ปลาสีเทาได้ปลาสีเทาได้ปลาสีทอง
ได้ปลาอยู่ได้ปลาอยู่เอ้า
ได้ปลาสีเทาได้ปลาสีไป หัวนะ
เลย
วันถึงที่ก็
เอาไปเด้อพี่น้องเด้ อ โอ้
เฮ้ยมองดีปลาบน
คืออยู่ตึกแหก็แตกอยู่เด้อล่ะ เป็นลากระดาษ
ไหวไหม มีรองเท้าไว้นะแต่รองเท้าน้องเด้ ฟองเหงื่อแตก
น้ำตัว
โอ้สิได้ป่ะ
เบิ่งพี่น้อง ว่าหันหลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้ดูหนักนะ ดูหนักนะ
ตัวใหญ่แท้อุ้ยตำ
อาสิลองจับ อย่า
ออกเตี๋ย ติดเตี๋ย
ติดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่
พี่น้องได้ตัวบักไงครับโอ้ยหลานน้อยก็อยากเบิ่งเอาแน่หลาย นี่ครับผลงานครับมื้อนี้ครับ ห้าวขึ้นมาหันพี่น้องได้กินแรงแล้วมีได้กินแรงแล้วบัดนี้
ตกใจเว้ย เคยเห็นปลาบินได้ปะ หาเห็นปลาบินบ่
จับจับพุ่นก่อน
ตอนนั้นปลาบินได้ ใส่ ตอนนั้นน่ะไอเห็นปลาบินได้
เอาอีกบาทเดียว
ทางนี้มา
เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเอาอีกตึกอีกบาทนึงครับ
เฮ้ยใส่ อ่ะ น่ะไม่เห็นเลยใส่ปลา นี่เฮ้ย มาสาน้ำช่วยไอ้แล้วก็สาน้ำที่น้องน้องเกือบลาอยากจับปลา
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
ของเขาเบื้องนะ
โอ้ย
ไอ้จับถูกปลาของมันจะได้มา
มาแล้วพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ
นะขอเบื้องนะ ขอเบื้องนะกูครับ
ปลานิลใหญ่ครับพี่ปลานิลใหญ่
อย่าอย่าอย่า
โอ้ระวังมันกัดโอ้นั่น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  เต้นแล้วเต้นแล้ว
อุ้ย มันอ้าปาก อุ้ยอยากจะตัวไปพี่ได้หนึ่งตัวเอง เฮ้ย โอ้คนมากล้าจับเลย
จับใส่คุแน่นอน
โอ้กล้าจับปะ
พี่น้อง มาใส่เบ็ด ปลาพวกท่านกินกันมาตึกเอาได้ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง ได้น้ำกินแรงนะครับ ส่วนเบ็ดเดี๋ยวมืออื่นเช้าค่อยมายามเด้อพี่น้องสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสิได้บ่ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่พาพี่น้องมายามเบ็ด เมื่อคืนก็มาใส่ไว้นะพี่น้อง ยามแลงบ่ได้หรอก แต่ยามเช้าสิพามายามบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า อากาศดียังคักเลยพี่น้องไง นี่ครับท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ได้ปลานิลตัวหนึ่งพี่น้องมาใส่เบ็ดเบิ่ง บ่ได้ก็หว่านแหซะ ได้ปลานิลเป็นหนึ่งตัวหนึ่งใครแน่พี่น้อง เช้านี้สิพาพี่น้อง ไปยามเบ็ดครับผม <coughs> อู้ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เดินไปพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับท้องนาครับ ครับพี่น้องหวานใส่ใบหมองนี้แล้วครับนี่ ไปรุ่นเบิ่งสิได้บ่ หลังแรกเป็นยังไงเนาะเนาะคือบ่เนาะ โอ้ เงียบกิ๊บพี่น้อง ครับหลังแรกเงียบ บ่ได้กับกู้เลยพี่น้อง เงียบหลอนเมิด บ่มีหยังเลยพี่น้องเลย บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หากินแนวใหม่ คันบ่ได้ก็สิแม่น ร้านค้าแหละครับพี่น้อง นี่อีกหลังหนึง เงียบกิ๊บพี่น้องเลยเงียบกิ๊บเลยโอ้ยเงียยังยังอยู่ครับนี่ เงียยังยังอยู่ <laughs> โอ้ปลาน้ำไหมพี่น้องสงสัยปลาพวกนี้ ครับบ่เป็นหยังครับ บ่ได้ก็สิแม่นซื้อคือเก่าอะเนาะพี่น้องแม่นบ่ ผมว่าก็บ่พ้นร้านค้าดอกนี่ ปลาจิโกะตัว ปิ้งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไปต่อพี่น้อง ไปเบิ่งให้มันครบ นี่อีกหลังหนึงครับ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง นี่อีกหลังหนึง โอ้เงียบกิ๊บพี่น้องเงียบกิ๊บ <laughs> บ่ได้ก็กู้ บ่ได้ก็กินปลาตลาดแล้ววะ ยังได้ได้เนาะพี่น้อง ปลาอยู่ในน้ำบ่ฮู้มันมีหรือบ่มี นี่แหละครับหากินวิถีอีสานเฮ้อบาทนี้คักแล้วครับนั่นนี่ พี่น้อง เจอแล้วครับ คืออยู่บัดนี้พี่น้องกอเข่ามุนเลยบัดนี้ โอ้ยจังคักมันพี่น้อง แม่นแท้ๆครับ พอเขามุนแล้ว ตูดน้ำกันมึงเด้อพี่น้องเลย โอ้ยเป็นงูเป็นป่าเนาะบัดนี้พี่น้องเลย พอเขามุนเลย อุ้ยติดเอียนพี่น้องเอียน ติดปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลปลาไหล โอ้ได้แล้วครับบัดนี้ได้กิน ติดปลาไหลพี่น้องติดปลาไหล โอ้ยส่งเปียกพี่น้อง เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องปลดก่อนบ่เสียเที่ยวแล้วครับบัดนี้ ได้ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้คักปานยังละบาดนี้ ได้ไปอ้อมแล้วปลาไหลตัวหนึ่งก็อ้อมได้ตัว ได้ปลาไหลพี่น้องได้ปลาไหลตัวหนึ่งโอ้ ใครแน่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่เสียเที่ยวแล้วครับ ได้ปลาไหลตัวหนึ่งเสียวไปอ้อมแล้วครับอันนี้อ้อมใส่ผักไส้พี่น้อง โอ้ยตกน้ำ เอาแล้ววะย่างน้อยๆก็ได้แล้ววะครับพี่น้องเอ้ย มีได้กินแล้วบาทเนี่ย เดี๋ยวอีกสองหลังพี่น้องเดี๋ยวอีกสองหลัง ไปลุ้นกันต่อ อีกสองหลัง คือสิเงียบบ่พี่น้องคือสิเงียบ โอ้เงียบเงียบพอเป็นยังครับถือว่าได้ครับถือว่าได้ เงียบหมดเลย อีกหลังนึงครับ หลังนี้ก็เงียบ อึ๊บโอ้ได้สอง ได้ถือว่าได้ตัวหนึ่งพี่น้อง โอเคอยู่ได้ตัวหนึ่ง ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง สิไปอ้อมใส่ผักไส้แล้วครับบัดนี้ ครับสำหรับคลิปใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ ชอบกดไลค์ได้กดแชร์ให้ช่องทิดคองออนทัวร์เด้อพี่น้องเลย ฝากกลับบ้านนะครับไปเฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวไปทำงานต่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ